เธอคิดว่ารอยยิ้มของฉันมันเป็นพรสวรรค์อย่างนั้นเหรอ <laughs> ฉันฝึกนานแค่ไหนกว่าจะได้รอยยิ้มแบบนี้ ฉันเห็นด้วยนะ กับประโยคที่ว่าใครสบายใจกว่าคนนั้นชนะ ทุกวันนี้เราต้องใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆแล้วล่ะ อะไรที่ไม่คุ้มกับความรู้สึกตอนนี้ก็ตัดทิ้งไป ไม่ต้องไปหาความชัดเจนบนโลกใบนี้หรอก ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นแหละ ดีที่สุดแล้ว เธอว่าไหม ทุกวันนี้บอกตัวเองเสมอว่า จะพยายามไม่เก็บเรื่องทุกข์มาใส่ใจ จะสร้างภาพความจำที่ดี มาไว้ในชีวิต สิ่งแวดล้อมมันก็มีทั้งดีและไม่ดีในชีวิต มีคนรักแล้วก็มีคนชัง เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อบังคับให้เขามารัก แต่ก็บังคับให้เขามาเกลียดไม่ได้ ก็เลยได้แต่ปล่อยวาง สิ่งใดเราผิด เราก็ขอโทษ สิ่งใดเขาพลาดก็ให้อภัยนะ หลีกที่สุดคือการสร้างหนี้ เพราะว่ามันเยอะมากแล้ว นอกจากนั้นก็อย่าลืมว่าสุขภาพก็สำคัญ ต้องเข้มแข็งให้ได้ ทั้งกายทั้งใจ หรืออย่าเอาเรื่องทุกข์ๆมาเก็บมาใส่ใจ ถ้าใจเราป่วย ร่างกายเราก็ป่วยตาม ร่างกายที่มันเจ็บป่วย ส่วนใหญ่ก็จะสั่งสมมาจากความเครียด ทุกข์ใจก็ไม่มีใครทุกข์กับเรา ป่วยกายก็ไม่มีใครป่วยแทนเราได้นะ ค่ำวันนี้อะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้ เราก็ทำนะ ช่วงเวลาดีๆของเรา ช่วงเวลาดีของครอบครัว ก็จัดวันเกิดให้กับ TukkataThong TV สาวน้อยมากรอยท่าเต้นจ้า ส่วนทางด้านผู้ใหญ่นั้นกลับจากไร่จากสวน ก็มากินน้ำอมฤตที่ได้มาจากสวงสวรรค์ เขาว่าน้ำอมฤตเก็บไว้นานยิ่งดี ส่วนนารีเก็บไว้นานยิ่งแก่ เลิกสลา ก็แค่โรงแดง แต่ถ้าเลิกนารี คุณมีโอกาสได้ลงลงสูงมากเลยนะ ฝากไว้ให้คิด <laughs>